สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับโปรแกรมพิเศษนะครับนะฮะที่หลาย ๆ คนนั้นกำลังให้ความสนใจนะครับกับการเรียนรู้ในเรื่องของการบริหารธุรกิจนะครับหรือว่า Social Business Unity MBA นั่นเองนะครับถือได้ว่าเป็นโปรแกรมการเรียนรู้ดี ๆ ครับผ่านการเรียนรู้ในสื่อที่เรียกว่า e-learning นะฮะทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งต่าง ๆ นะครับ เพียงแต่แค่คุณนั้นเข้ามาล็อกอินที่เว็บไซต์ของเรานะครับ
และวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะคะ จากผู้มีความรู้ทางด้านการเงินนะคะถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะเลยมาร่วมพูดคุยกันนะคะ
อ่าฮะ
ขอต้อนรับศาสตราจารย์ดรวรภัทร โตธนะเกษมค่ะ ผู้ให้ความรู้ด้าน Personal Finance ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
นะฮะสวัสดีครับเรื่องการงงการเงิน
ต้องท่านนี้เลย
สนใจอยากรู้เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องการเงินเนี่ยมันอยู่คู่กับเราตลอดเวลา
ใช่ ตั้งแต่เกิดเลยนะจริง
คือถ้าเราไม่มีเงินเราก็คงจะทำอะไรได้ลำบาก
ใช่ แล้วบางทีมีแล้วเก็บไม่อยู่เป็นปัญหาอีก
หรือว่าถ้ามีแล้วอยากให้เงินมันงอกเงยทำยังไง
เออ ทำยังไงคะ
ครับ
อาจารย์ครับตรงนี้ Personal Finance เนี่ยฮะเส้นทางสู่อิสระของการแบบมีการเงินที่ดีเนี่ย
ครับ
ใช่
ฮะ
ครับ
มันมีความสำคัญต่อทุกๆคนยังไงอาจารย์
มันคืออะไร
สำคัญต่อทุกคนเลยเหมือนที่คุณการกับคุณอุ๋ยพูดไว้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าชีวิตคนเราทุกคนเนี่ยอยากจะสบายเมื่อถึงวัยหนึ่งของชีวิตทั้งนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนเรียนหนังสือก็ฝ่าฟันอุปสรรค
อยากจะ
อ่าฮะ
ว่า
ได้งานดีๆเออ
เอ่อเรียนจบอยากได้งานดีๆนะจบมาก็ได้เงินเดือน
ค่ะ
สองหมื่น สามหมื่น อะไรก็ว่าไป
ครับ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ค่อยๆสะสมเงินไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเอ่อแล้วก็ผ่านวัยต่างๆของชีวิต
ครับ
วัยหนุ่มวัยสาววัยกลางคน
ค่ะ
แล้วก็ถึงวัยเกษียณ
อือฮึ
หรือหลังเกษียณเนี่ยเดี๋ยวนี้คนเรานะครับ
อืม
สมัยก่อน หกสิบ ก็ถือว่าแก่แล้วเดี๋ยวนี้
โอ้เดี๋ยวนี้ยังหนุ่มสาว
ใช่ไหมครับ
ทำอย่างอื่นได้เยอะ
ยังแข็งแรงสมองยังดีอยู่
แล้วอยู่กันถึงอายุเท่าไหร่ครับคุณการ
ใช่
ดีเจ็ดแปดสิบเก้า
สมัยนี้
ใช
สิบกันอาจารย์
แปดสิบเก้าสิบ
่
นั่นแหละครับ สะท้อนเลยครับว่าเรายิ่งต้องกังวลเรื่องนี้ใหญ่ เพราะว่าเราจะมีชีวิตอยู่อีกยาวหลังจากเราเกษียณแล้ว
อืม โอ้ใช่
ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี เอาเงินทองมาจากไหนครับ
ค่ะ
ถ้าเพราะตอนนั้นเราไม่มี
นั่นน่ะสิถ้ามันพ้นวัยทำงานก็ไม่มีเงินเดือน
ใช่ไหมครับ
บางคนไม่ได้รับราชการก็ไม่มีเงินบำเหน็จ
อ่าฮะ อุ๊ย
เงิน
บำนาญ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเขายกเลิกแล้ว
บำเหน็จบำนาญ
เอายกเลิกแล้วด้วยโอ้โห
บำเหน็จบำนาญอ่ะเออยิ่งเรา
<laughs> ครับ
แล้วจะเอา
ยิ่งต้อง
ครับ
เงินที่ไหนล่ะคะ
ต้องเตรียมตัวอาจารย์
ก็สรุป
บางคนเก็บไม่เก่งด้วยอะค่ะหมดตั้งแต่ยังไม่เกษียณเลยค่ะ
ใช่ครับ <laughs> ก็ก็จะลำบากก่อนเกษียณใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ลำบากกันหลังเกษียณนี่ลำบากก่อนเกษียณนี่นี่นี่แย่ใหญ่เข้าไปนะครับแต่สรุปก็คือว่าถ้าเราอยากจะสบายเนี่ย
ก่อนเกษียณซะอีกโอ้ยิ่งแย่เลย ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องเดินไปสู่เส้นทางที่เราเรียกว่าอิสรภาพทางการเงิน
อือฮึ
วันนั้นเนี่ยคือวันที่เราไม่ต้องกังวลแล้วครับ
อืม
ตื่นมาว่าวันนี้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้นะฮะสิ้นเดือนนี้จะมีคนมายึดบ้านเราหรือเปล่า
อ๋อ
ยึดรถยนต์ที่เราผ่อนไม่หมดหรือเปล่า
ค่
อ่าฮะ
นะครับ
ะ
เราจะมีชีวิตอย่างข้างหลังเราเนี่ยครับ
โอ้โห
สบายๆมีความสุขเห็นไหมครับ
นะฮะพัก
จิบ
อยากว่ายน้ำได้
ผ่อน
น้ำส้มริมน้ำ
ว่าย ใช่ไหมครับ
เออ
ได้บินไปพักผ่อนอยากจะไปเที่ยวไหนได้ไปเที่ยว
ครับ
จริงๆทุกคนสามารถเป็นอย่างนั้นได้เหรอคะ
เป็นได้ครับเป็นได้นะครับแต่มันต้องวางแผนตั้งแต่เรายังหนุ่มยังสาวอยู่
อ๋อ ตั้งแต่ยังมีเงินอยู่ว่าอย่างนั้น
ตั้งแต่ยังเริ่มเริ่มมีรายได้
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าไอ้คำว่า Personal Finance เนี่ยก็คือการวางแผนบุคคลของเราทางด้านการเงินว่า เมื่อเริ่มมีรายได้เนี่ยเราจะเริ่มออมต้องออมนะครับ
ค่ะ
คนหนุ่มคนสาวจำนวนไม่น้อยเนี่ยมีความสุขกับชีวิตช่วงนั้นแล้วบอ
ค่ะ
อือฮึ
กว่าโอ้ยอีกสักพักหนึ่งค่อยออมก็ได้นะครับไม่
อ่าผัดวันประกันพรุ่ง
ถูกต้องครับความจริงไม่ถูกนะครับ
ค่ะ ค่ะโอ้
ออมเล็กออมน้อยออมเท่าไหร่ก็ต้องเริ่มออมแล้วเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่ามันจะมีพลังอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่าพลังของไอ้ดอกเบี้ยทบต้น
ดอกเบี้ยทบ
อ๋อ
ดอกเบี้ยทบต้นซึ่งแปลว่าเราออมปีนี้เนี่ยก่อนคนอื่นสองปีเนี่ยนะครับเราเริ่มมีดอกเบี้ยแล้ว
ต้นอืม ค่ะ
อือฮึ
นะฮะในขณะที่คนอื่นซึ่งมีเงินเท่าเราเนี่ย
อ๋อ เพิ่งจะไปออมตอนสองปีถัดไป
ไปออมอีกสองปีถัดไป
เขาอาจจะมีเงินต้นแต่ไอ้ดอกเบี้ย
อ๋อ
เงินต้น
ส่วนเกินส่วนต่างอ่ะเขาไม่สู้เรา
ใช่
ไม่มี
ไม่ได้
ไหมเขาสู้เราไม่ได้เพราะฉะนั้น
ใช่
อุ๊ยไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยอ่ะเออ
ใช่ไหมครับเพราะดอกเบี้ยเนี่ยพอเริ่มปุ๊บปีหนึ่งมันกลายเป็นเงินต้นอีกแล้ว
ใช่
มันก็
เออ
ค่ะ
ทบไปเรื่อยๆนี่นี่คือพลังของของดอกเบี้ยที่มันจะทบทบขึ้นมาจนกระทั่งเราเริ่มมีเงินออมสูงกว่าเพื่อนที่เริ่มช้ากว่าเรา
อ๋อ ถึงว่
นะ
ใช่
า
คือจริงๆแล้วแบบว่าพวกเราเนี่ยรู้จักการออมมาตั้งแต่เด็กๆก็คือการหยอด
ไหมครับ
ค่ะหยอดกระปุกใช่
กระปุกออมสินเนี่ยกระปุกหมูเนี่ย
ใช่
เท่านั้นเองอะอย่างมากก็
นะฮะ ถึงเวลาใช้เงินก็ทุบปล้องออกมา
อย่างมากก็ไปฝากธนาคาร แล้วก็ไม่เคยเรียนรู้เลยว่าธนาคารให้ดอกเบี้ยเราเท่าไหร่
อะไรทำนองเนี้ย
หรือ
อืม
อ่า
ปีไหนหรือเบิกได้ไหมหรือยังไงฝากประจำฝากนู่นฝากนี่ไม่รู้เรื่องเลย
นี่แหละนี่แหละวันนี้ทำอย่างคุณอุ๋ยพูดไม่ได้แล้วเพราะว่าเราจะต้องเรียนรู้ว่าธนาคารแต่ละแห่งนี้ให้ดอกเบี้ยเราเท่าไหร่
เอ
อ่าฮะ
เงื่อนไขเป็นยังไงต่อให้ได้มากกว่าอีกนิดเดียวจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์จุดสองเปอร์เซ็นต์ก็มีความหมายใ
อ ค่ะ มีความสำคัญ อื
อือฮึ
ช่ไหมครับเราก็ต้องหูกว้างตากว้าง
ม
อ่าฮะ
ค่ะ
รู้ว่าเงินที่เรามีจำกัดเนี่ยจะไปไว้ที่ไหนในแง่ของการออมให้มันได้ดอกเบี้ยสูงสุดแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เสี่ยงน้อยที่สุดด้วย
อันเนาะต้องดูหลายอย่างเลย
ครับ
อันนี้แค่เรื่องของการออมเฉยๆนะ
อ่า ออมอย่างเดียว
แล้วการที่ไม่มีเงินเลยจะทำไงให้มี แล้วมีเนี่ยจะเก็บมันยังไง แล้วเอาเงินให้งอกอีก
นั่นแหละครับ
โอ้โห เยอะแยะหลายเรื่องเลยนะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือ Personal Finance ทั้งนั้น เลย
Personal Finance ทั้งนั้นเลย
คือฟัง
ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคล
คือฟังฟังอุ๋ย
ครับ
เออ
พูดแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่บอกค่อนข้างจะซับซ้อนมากๆเลยแต่
ครับ
เออ
จริงๆแล้วคือจริงๆมันมันไม่ยากจนเกินไปถ้าเรามีความเข้าใจและมีความรู้ที่ถูกต้องใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่ครับคือถ้าสมัยคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าเราเนี่ยนะครับท่านท่านไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านก็ฝากแบงค์แบงค์ก็มีอยู่สิบกว่าแบงค์
อ่าฮะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าฮะ
แบงค์ก็ไม่มีวันเป็นอะไรไปไอ้ล้มล้มก็ไม่เคยล้มกันนะฮะ
ใช่
อ่าฮะ
มันเกิดในยุคพวกเรานี่แหละค่ะ
ใช่
ใช่ไหมมันก็มาเกิดในยุคหลัง
<laughs>
ใช่ไหมครับมันก็มีการล้มของสถาบันการเงินนะฮะแบงค์เขาเองก็เริ่มมีความเสี่ยงที่แตกต่างกันเพราะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
ฉะนั้นการออมก็ต้องศึกษาเล่าเรียนในสิ่งเหล่านี้นะครับเสร็จแล้วพอได้เงินมาอย่างที่คุณหลุยถามแหละ
ค่ะ
ได้เงินมาแล้วจะเอาไปทำอะไร
น่ะจะให้มันงอกเข้าไปอีกได้ไหม เห็นบางคนทำไมเขาลงทุนแล้วเขาได้แต่ได้ได้ได้ทำไมเราอยู่ที่เดิม
เออ นะฮะ
เนี่ยเห็นไหมทุกวันนี้หุ้นกำลังขึ้นมา
เออ
สามสี่ เดือนอย่างต่อเนื่องกัน
ซื้อหมดเลยดีไหมคะเออ
อย่างนี้แหละใช่ไหมครับก็แปลว่าเสี่ยงเงินที่เรามีทั้งหมดเนี่ยไปไว้ในที่เดียวกัน มันอาจจะเป็นอะไรไปนะฮะเหมือนเมื่อสองปีที่แล้วที่เกิดวิกฤตการณ์รีแมนแฮมเบอร์เกอร์จำได้
อ๋อ มีความเสี่ยงอีก อืม
อืม
ไหมครับ
ค่
อืม
หุ้นตกมา
ะ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ พรวดทั้งโลกเลย
ใช่
หายไปเฉยๆเลยนะฮะเนี่ยเราก็ต้องระวัง
อืม ค่ะ
ก็แปลว่าเวลาเรามีเงินเราก็ต้องเลือกที่จะลงทุน
ใช่
ตามวัยของเราวัยหนุ่มวัยสาวขนาดเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ยังเสี่ยงได้เยอะ
เอ
อ่า
นะฮะ
อ
เป็นอะไรไปยังมีโอกาสลุกขึ้นมาใหม่
ค่ะ
นะฮะแต่พอห้าสิบห้า
อืม
เอ๊ะเป็นอะไรไปเนี่ยมันเสี่ยงหนักกว่าเยอะเลยใช่ไหมครับมันจะลุกไม่ไหวแล้ว
จะลุกไม่ไหวแล้วอืม
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ละวัยของชีวิตเนี่ยเราก็ต้องมามาวางแผนว่าช่วงไหนเราลงอะไร
ต้องมีการวางแผน
ช่วงนี้ลงหุ้นเลยนะฮะเยอะๆอยากได้ไม่เป็นไรแต่อย่าไปลงทั้งร้อยนะฮะ
เออ
นะฮะ
แล้วก็โอกาสถ้าสมมุติเป็นอะไรไป
เออ
เรายังฟื้นได้ยังมีงานการทำแต่
ค่ะ
ห้าสิบห้า ไปลงทั้งหมด
ค่ะ
เสี่ยงมากเกินไป
อาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีการวางแผนที่ดีอยู่บนพื้นฐานความรู้ที่เรามีด้วยนะคะว่าควรจะวางแผนแบบไหนเนี่ย
นะฮะ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
แล้วยิ่งมีความรู้ด้านนี้เข้ามามีคนมาปรึกษามันก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีทำให้อนาคตเราไม่เสี่ยงเลยเสี่ยงน้อยลงอะว่าอย่างนั้น่เนอะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ ใช เพราะการลงทุนมันมีหลากหลายนะครับคุณอุ๋ย
ค่ะ
ลงทุนตราสารทางการเงินก็มีเช่น
ค่ะ
หุ้นกู้ หุ้นสามัญที่ตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งก็มีความเสี่ยงต่างกันไปนะ
อืม ใช
หุ้นกู้ก็ได้ดอกเบี้ยต่ำกว่าหน่อย
่
แต่ว่ามีความมั่นใจมากกว่าไปลงในหุ้นที่ตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
คือ
อืม
ที่เป็นหุ้นสามัญอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ยังมีพันธบัตรรัฐบาลทองค
พันธบัตรรัฐบาล
ใช
ทองค่ ำแม้กระทั่งภาพเขียนบางคนที่มีสตางค์เยอะๆเขาก็ลงทุน
เออจริงจริงโอ้หลายอย่างที่เราคาดไม่ถึงถ้าเราไม่ได้มานั่งคุยกันนะคะ
ำจริงนะ อ่าฮะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะที่ชมอยู่อยากจะมีความรู้แบบนี้บ้างล่ะคะอยากจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่เคยมีใครมาสะกิดเราเลยเรื่องนี้แต่เออพอฟังแล้วมันน่าสนใจอยากจะรู้เยอะกว่านี้อีกอะพี่การคะ
อ่าฮะ อืมก็ต้องแน่นอนครับต้องมา
อืม
เป็นส่วนหนึ่งในโปรแกรมของเราคืออย่างที่อาจารย์นี่เกริ่นมาทั้งหมดเนี่ยฮะ
ค่ะ
มันเป็นแค่แนวทางเป็นเส้นทางในการที่จะทำให้เรามีอิสรภาพทางการเงินในอนาคต
ส่วนหนึ่งใช่ไหม ทางการเงิน
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วใน in detail แต่ละอย่างอย่างที่อาจารย์บอกการลงทุน investment ต่างๆเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีตัวปลีกย่อยของมันอีกมากมาย
ค่ะ ค่ะ อ
ใช่เลยครับ
ซึ่งถ้าหากว่าเราจะคุยตรงนี้ในเวลาสั้นๆแค่สิบนาทีเนี่ยมันไม่มีทางได้รายละเอียดครบถ้วนนะฮะคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ดูรายการของเราอยู่นะครับและอยากจะแบบว่าได้ความรู้ตรงนี้ก็ต้องมาเป็นส่วนหนึ่งในโปรแกรมของเราตรงนี้
ืม ค่ะ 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 ใช่
นะซึ่ง
เหมือนอยากจะเรียนกันเป็นเรื่องเป็นราวว่าอย่างนั้นแต่สามารถทำง่ายๆไม่ต้องขึ้นรถขับรถไปเรียนกันแล้วเดี๋ยวนี้แค่คลิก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 อย่างเงี้ย
อ่า ที่บ้านมีอินเทอร์เน็ตไฟถึงยัง
ถึงค่ะ
นะ <laughs> ฮะก็คลิกเข้ามาเป็นสมาชิกของเราได้เลยนะครับนะซึ่งแน่นอนว่าก็จะเป็นเรื่องราวดีๆที่แบบน่าสนใจมากๆเลยเข้าไปที่ไหนอุ๋ย
ค่ะ นี่ค่ะ ดับเบิลยู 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 เอส บี ยู เอ็ม บี เอ ดอท คอม นะคะ หรือว่าเข้าไปได้อีกที่หนึ่ง
อ่า
ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไดเรก ดอท ที วี เหมือนกันนะคะ เข้าไปปุ๊บไม่ได้มีแค่อาจารย์ท่านเดียวนะคะ ยังมีอีก สิบเก้า ท่าน โอ้โหแต่ละท่านนี่คือ
ก็คือแต่ละเรื่องนี่แบบว่าแตกต่างกันไปเลยนะเรื่องธุรกิ่จค้าปลีกเรื่องของการดูแลลูกค้าเรื่องอะไรต่างๆเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้อนาคตในข้างหน้าของเราเนี่ยเป็นอนาคตที่ประสบความสำเร็จแล้วก็สบาย
ใช ค่ะ ใช
ผมเชื่อว่าทุก่คนเนี่ยอยากจะแบบว่าสบายไม่มีใครอยากลำบากแต่ถ้าว่าการเริ่มต้น
จริง จริงค่ะ อาจจะไม่รู้แนวทาง
การเริ่มต้นการสบายก็ต้องเริ่มต้นจากการวางแผนที่ดีใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องเลยครับ
นี
น
่
วาง
ะ
นะคะวันนี้เป็น
แผนแล้วแล้วทำตามแผนด้วยนะครับ
ทำตามทำด้วยนะ
เออ
ไม่ใช่วางแล้วไม่ทำนะ
คืออย่างพวกเราจะพวกชอบแหกกฎเนี่ย
<laughs> แต่เชื่อค่ะว่าอีกวิทยากรอีกหลาย ๆ ท่านมาก ๆ เลยนะคะคงจะให้ความรู้คุณผู้ชมได้ดีมาก ๆ เลย ลองคลิกเข้าไปกันแล้วกัน แล้วก็ลองเรียนกันแบบวิธีนี้ดูเป็นวิธีใหม่
นะฮะ
ๆ นะคะ ที่สะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็อย่างพวกเราก็สามารถเลยสิคะอย่างนี้เนี่ยแบบ
สบายมาก
งานชุกอย่างนี้ไม่ค่อยมีเวลาก็คลิกได้
ที่บ้านนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะมาเป็น
<laughs> ค่ะ
member ของเรานะครับสำหรับ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับผมขอมอบสิทธิพิเศษนะครับในการที่จะมาเรียนรู้นะครับในวิธีนี้นะครับด้วยโปรแกรม Social Business Unity MBA นะครับล็อกอิน หนึ่ง ปีนะครับในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ
ใช่ค่ะ รีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเรื่องเนี้ยไม่ได้มีกันบ่อยๆ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
นะฮะ
ครับ
ศาสตราจารย์ดรวรภัทร โตธนะเกษมค่ะ
ยินดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ
ะ
ครับ
นะฮะอ่ะอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับรีบสมัครกันเข้ามานะครับเพราะว่าการเรียนรู้นั้นไม่มีใครแก่เกินวัยที่จะต้องเรียนหนังสือนะครับทุกคนมีโอกาสที่จะเรียนหนังสือแล้วก็ได้ความรู้ที่สำคัญเป็นความรู้ที่ต่อยอดธุรกิจของตัวเองได้ครับวันนี้เราสามคนนะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ
เกินเรียนจริงๆ ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ